'Cause I don't give
สวัสดีครับมิตรสหายทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motorbike Solo Lifestyle คุยกันสบายๆสารพันสาระไปกับน้ำหมอมนะครับ เรื่องราวทางรถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับสลับสับเปลี่ยนกันไปรถใหญ่รถเล็กรถเก่ารถใหม่เทคโนโลยีต่างๆนะครับ รวมถึงมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปมาก ตอนนี้ก็จะชวนหลายท่านไปย้อนรอยอดีตกันอีกนะครับ ย้อนมิติของกาลเวลานะครับ ไปรู้จักรถเครื่องแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อ ชั้นของแบรนด์นะก็มีมาสมัยเก่าก่อนก็ พอสมควรพอตัวแบรนด์นี้คล้ายๆกับว่าเป็นจิตวิญญาณของซามูไรเลยก็ได้ ที่หล่อหลอมเข้ากับพลังจากแดนลุงแซมอเมริกานะครับ ถือว่าเป็น ฮาร์ลี่ เดวิสัน แจแปนก็ได้นะครับ แต่ชื่อแบรนด์คือริคูโอะนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงก็ลองติดตามลองฟังดูนะครับ ว่าทำไมถึงเป็นฮาร์ลี่ เดวิสัน แจแปนนะครับ ในช่วงหลายปีหลังสงครามโลกครั้งที่1นะค่ายฮาร์ลี่ เดวิสันของอเมริกาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจาก สภาวะเศรษฐกิจด้วย แล้วก็มาจากราคารถยนต์ที่ในยุคสมัยนั้นก็ราคาต่ำลงทำให้การตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แบรนด์อเมริกาหลายๆแบรนด์ก็ต้องล้มละลายล้มหายตายจากไปนะครับ แต่แบรนด์ของฮาร์ลี่ เดวิสันนี่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้นะครับ จากการเลิกผลิตเป็นทำให้ รถยนต์ที่เข้ามาแทรกแซงตลาดตอนนั้นมีราคาถูกไงก็ทำให้ผู้ user ทั่วไปก็หันไปใช้รถยนต์แทนก็มีนะครับฮาร์ลี่ เดวิสันเองก็พยายามชดเชยยอดขายที่ขายไปในต่างประเทศเนี่ยแล้วก็สามารถขายได้ 2,000 คันต่อปีในญี่ปุ่นมาราวๆกลางทศวรรษที่ 1920 พอในปี 1932 ฮาร์ลี่ เดวิสันก็ได้ อนุญาตลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทซันโกเทรดดิ้งนะครับต่อมาบริษัทนี้เปลี่ยนชื่อเป็นริคูโอะนายเนียนนะครับนายอีเนียนนะเครื่องหรือรถจักรยานยนต์สำเร็จรูปของญี่ปุ่นภายใต้ชื่อริคูโอะนะครับริคูโอะนี่ความหมายก็คือ King of the Road หรือราชาแห่งท้องถนนนั่นเองนะครับในภาษาของญี่ปุ่นนะในช่วงสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ประมาณปี 1929 ก็อย่างที่บอกมาบริษัทฮาร์ลี่ เดวิสันนี่ก็แทบจะล้มละลายเหมือนกันเนื่องจากสูญเสียยอดขายในต่างประเทศไปให้กับเครือจักรภพอังกฤษเป็นจำนวนมากในขณะเดียวเครือจักรภพอังกฤษเองก็มีการเก็บภาษีนำเข้าค่อนข้างสูงไงก็มีผลกระทบต่อแบรนด์ของฮาร์เลย์ที่ส่งเข้าไปขายในประเทศหลายประเทศที่เป็นเครือจักรภพของอังกฤษในช่วงนั้นด้วยนะครับดังนั้นฮาร์ลี่ เดวิสันจึงหันไปพึ่งญี่ปุ่นเพื่อชดเชยยอดขายที่ ทำให้ขาดทุนได้นะครับแบรนด์ของฮาร์เลย์เดวิสันนี่ก็ถูกนำเข้าในญี่ปุ่นครั้งแรกเลยนะครั้งแรกๆเลยนะครับถูก นำเข้าในญี่ปุ่นโดยกองทัพในประมาณปี 1912 ครั้งแรกที่แบรนด์ฮาร์เลย์เดวิสันเข้าในญี่ปุ่นนะแล้วก็พอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงการจำหน่ายในช่วงแรกดำเนินโดยบริษัทนิปจิโดชานะครับญี่ปุ่นจิโดชานะครับฮาร์ลีย์เดวิสันเองก็ไม่ค่อยพึงพอใจกับยอดขายที่นิปปอนจิโดชาทำให้เท่าไหร่เพราะว่ายอดขายมันไม่กระเตื้องขึ้นเลยไงดังนั้นทางฮาร์ลีย์เดวิสันจึงสรุปข้อตกลงกับบริษัทใหม่นะครับเป็นบริษัทซางเกียวนะครับซางเกียวนี่เป็นบริษัทที่ขายยามาก่อน <laughs> ยาสารพัดยาเนี่ยนะครับนะของญี่ปุ่นนะครับมันพอปี 1924 ก็ส่งผลให้ ทางฮาร์ลีย์กับซังเกียวก่อตั้งบริษัทชื่อ HD นะครับหรือ Harley Davidson Motorcycle Sales Company of Japan นะครับพอปี 1929 นั่นแหละค่าเงินเยนลดลงอีกเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐทำให้ สินค้าต่างๆที่นำเข้าจากอเมริกามีราคาแพงเกินไปนะครับตัวแทนของฮาร์ลีย์ในญี่ปุ่นคืออัลเบิร์ตลิสนะเขาก็ได้จัดทำข้อตกลงโดยที่ให้ ซันเกียวนะครับซื้อสิทธิ์และก็เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการผลิตรถจักรยานยนต์ฮาร์ลีย์เดวิสัน มาผลิตเองในญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมาประมาณปี 1929 นะครับในข้อตกลงดังกล่าวนั้นมีเงื่อนไขเพียงแต่ว่าจะไม่มีการส่งออกนอกประเทศญี่ปุ่นอย่างใดนะครับก็ตั้งแต่นั้นมาถือว่าเป็นการผลิตโดยบริษัทซันเกียวนะครับจริงๆในญี่ปุ่นฮาร์ลีย์บริษัทที่ ซื้อสิทธิ์ของฮาร์ลีย์ไปผลิตในญี่ปุ่นก็มีหลายแบรนด์ผมพยายามจะค้นคว้ามาเล่าสู่กันฟังอันนี้ก็เป็นแบรนด์แรกนะครับรุ่นที่นำมาเสนอครั้งนี้ก็คือริคูโอะ ไท 97 นะครับใช้เครื่องยนต์วีทวินขนาด 1,200 ซีซีแบบเดียวกับที่ติดตั้งในฮาร์ลีย์เดวิสันรุ่น VL จึงเปรียบเสมือนเป็นการเข้าร่างทรงของแบรนด์แดนลุงแซมก็ได้สำหรับแบรนด์ ริคูโอะนะมาในร่างทรงของลุงแซมฮาร์ลีย์เดวิสันนะครับรุ่นนี้ก็มีรุ่นที่ผลิตติดรถพ่วงมาด้วยนะครับประมาณปี 1935 ในญี่ปุ่นก็ได้รับอนุญาตจากฮาร์ลีย์เดวิสันโดยผ่านบริษัทซันเกียวนะครับซันเกียวนี่ต่อมาใช้ชื่อบริษัทว่าริคูโอนาอีเดนนะครับนาอีเดนนะครับจำนวนรถที่ผลิตในช่วงนั้นก็มีประมาณ 18,000 คันนะครับถูกใช้โดยกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามครั้งที่2นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตรุ่นที่มีพ่วงข้างด้วยเรียกว่ารุ่นพ่วงข้างนั้นเป็นไท93นะครับสำหรับริคูโอะไท97ได้รับการปรับให้เข้ากับถนนทุกประเภทอย่างเรียกว่าสมบูรณ์แบบทั้งแบบออฟโรดได้จะเห็นว่าบางรูปที่ผมเอามาประกอบก็ใช้ยางแบบดอกวิบากด้วยนะครับแต่ถึงกระนั้น แม้จะมีพ่วงข้างเข้ามาเสริมด้วยก็ยังทำให้รุ่นนี้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมในญี่ปุ่นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกร็ดบางเสี้ยวบางมุมของรุ่นคูโอนะครับขอโทษครับผมริคูโอะ ไทพ์97นะครับแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับที่มาในร่างทรงของฮาร์ลี่ย์ เดวิดสันซึ่งว่า แบรนด์ริคูโอะ ไทพ์97เนี่ยซื้อสิทธิ์การผลิตของ ฮาร์ลี่ย์ เดวิดสันจากอเมริกาไปผลิตในญี่ปุ่นเองนะครับแบรนด์ท้องถิ่นตอนนั้นเนี่ยมีหลายแบรนด์ที่ผลิตแบรนด์ของฮาร์ลี่ย์บางแบรนด์ก็พยายามจะเลียนแบบแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าลายการผลิต มันค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับสำหรับ ริคูโอะ ไทพ์97ที่โดยบริษัทริคูโอะนาอิเน่นนะครับหรือนายเน่นเนี่ยนะครับเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตทางอเมฮาร์ลี่ย์ เดวิสันก็ขายลิขสิทธิ์ให้แล้วก็ย้ายฐานย้ายลายการผลิตบางอย่างไปผลิตในญี่ปุ่นนะครับสำหรับรุ่นริคูโอะ ไทพ์97จริงๆนะมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่แบรนด์ที่ขึ้นชื่อของริคูโอะนี่ก็คือริคูโอะ ไทพ์97อย่างภาพที่ผมใช้มาประกอบนะครับพอมาปี 1950 นั้นบริษัทซันโกก็ได้ขาย ริคูโอะให้กับบริษัทโชว่านะครับโชว่าในบริษัทผลิตโช้คนะครับซึ่งโชว่านี่ถือว่าเป็นบริษัทเดียวกับที่จัดหาชิ้นส่วนให้กับ ฮาร์เล่ย์ เดวิดสันด้วยนะครับการผลิตริคูโอะหยุดลงเมื่อประมาณปี 1959 หรือเมื่อปี 2502 นะริคูโอะต้องหยุดการผลิตลงทั้งหมดนะครับและก็บริษัทก็ล้มละลายต่อมาในปี 1960 นะคือหยุดการผลิตช่วงปี 1959 แต่ก็ยังผลิตบางส่วนอยู่จนมาถึง 1960 แล้วก็หยุดดำเนินการจริงๆนะครับช่วงปี 1962 หรือ 2505 นะครับสำหรับแบรนด์ริคูโอะในญี่ปุ่นก็มีเรื่องราวความเป็นมาด้วยประการฉนี้แหละครับเป็นบางเสี้ยวบางมุมที่ผมมาเล่าสู่กันฟังนะเป็นเกรดบางเสี้ยวบางมุมนะครับของร่างทรงฮาร์ลี่ย์ เดวิดสันที่เป็นแบรนด์ในญี่ปุ่นเองนะครับนี่เป็นเพียงแบรนด์แรกและยังมีอีกหลายๆแบรนด์นะเดี๋ยวผมพยายามจะส่อหาข้อมูลส่อหาเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังใครอยากฟังก็อย่าลืมสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมให้กำลังใจช่อง Motorbike Solo นะครับกำลังใจจากทุกท่านก็เหมือนเป็นเชื้อไฟที่เติมเข้าทำให้ไฟในตัวผม <laughs> ลุกโชนอยู่ตลอดเวลาจะได้มีกำลังใจไปค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆรถสารพัดแบรนด์สารพัดเรื่องราวสารพัดยี่ห้อมาเล่าสู่กันฟังส่วนท่านที่กดไลค์กดติดตามผมมานะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับและท่านไหนที่ชมคลิปถ้ามีโฆษณาอะไรแทรกก็อย่า เพิ่งกดผ่านเนอะผมเป็นเพียงช่องเล็กๆนะยังไม่ได้มีรายได้มีตัวตนอะไรมากมายนะครับเกิดขึ้นจากช่องนี้แต่ผมก็ทำด้วยใจรักด้วยจิตวิญญาณด้วยความผูกพันต่อสองล้ออย่างเช่นกับทุกท่านนี่แหละครับโอเคครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีความสุขกับการได้นั่งกุมบังเหียนรถของท่านทุกรุ่นทุกแบรนด์รถใหญ่รถเล็กรถเก่ารถใหม่นะครับเริ่มเข้าปลายฝนต้นหนาวไปเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความปลอดภัยทุกท่านอย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถของท่านให้มีความพร้อมด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมย้ำกันอีกทีนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม